อ้าวเลี้ยงปลาครับ นี่นี่ถ่ายแล้วเหรอ อ้าวชิบหาย สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่แห่งก้านะครับ เลี้ยงปลากันอยู่นะครับน้ำ ที่นี่สวยนะครับแล้วเป็นร้านกาแฟอีกที่นะครับที่อยู่นครปฐมนะครับแห่งก้าคาเฟ่นะครับ ไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวรถสักคันหนึ่งนะครับ จะเป็น Royal Enfield นะครับ อาร์ อี หกห้าศูนย์นะครับคันนี้มาจากภูเก็ตเด็ดนะครับเด็ดเด็ด อันนี้ถือว่าเป็นรถ ทรง Scrambler นะครับ ค่อนข้างที่แบบ ผมต้องบอกได้เลยว่าสวยจริง ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับคันนี้ดีจริงครับต้องขอบคุณลูกค้าจากภูเก็ตมากครับที่ส่งรถมาทำแล้วก็ออกแบบให้ผมด้วยนะครับทรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ เรามาดูกันครับอันนี้ โหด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  ฝนจะตกแล้วครับ ครับคันนี้ Royal Enfield นะครับตัวหกห้าศูนย์นะครับก็ ทรง Scrambler นะครับคันนี้ก็ถือว่า อีกคันหนึ่งเลย ที่โดนใจมากครับ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งเลยที่ ค่อนข้างเด่นสำหรับของที่ร้านเรานะครับอ่าที่ทำออกมามาเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอวางแก้ววางอะไรก่อนอ่ะยางนะครับยางตัวนี้ก็เรื่องช่วงล้อนะครับหน้าหลังเหมือนเดิมเราก็ยังใช้วิธีเดิมนะครับใส่เป็นล้อหลังสิบเจ็ดหน้าสิบแปดนะครับเป็นยางตัวนี้รัดด้วยยางทิมสัน เป็นลายลูกโซ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยนิดนึงนะครับราคาล้อยางนะครับชุดหนึ่งนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับเวลามาทำที่ร้านผมเนี่ยจะจบอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทราคายางอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อย ครับช่วงนี้ คันนี้ก็มาเป็นบังโคลนหน้าก็เป็นแบบเดิมๆใส่ยางโช้คหน้าคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มีขาไฟเลี้ยวหน้ามีไฟเลี้ยวหน้า อันนี้สองร้อยห้าสิบไฟเลี้ยวก็บอกนะครับคู่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันแล้วก็ขาไฟหน้าตัวนี้ใช้เป็นขาไฟหน้ายาว สเต็ปเดิมๆคันนี้อาจจะไม่ฉูดฉาดอะไรมากเราจะมาอยู่อยู่ตรงช่วงแฮนด์กับช่วงถังช่วงอะไรพวกนี้นะครับก็ตัวขาไฟหน้าเนี่ยอยู่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าผมก็จะบอกว่า เวลาทุกคนเปลี่ยนขาไฟหน้าเนี่ยอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งตัวนี้ครับ มันต้องมีบูทรองด้วยเวลาที่คุณเปลี่ยนขาไฟหน้าเนี่ยคุณต้องสั่งบูทรองไปด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่ใส่เพราะว่ามันจะหนีบเข้าพอมันหนีบเข้าเงี้ยกระโหลกมันหนีบมันแคบมันต้องใส่บูทรองนี้สองตัวจะให้ตากล้องมาดูใกล้ๆนี่ครับบูทรองนี่ครับ คู่หนึ่งอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทหรือว่าใครจะเอาแหวนรองหรือว่าอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้เพื่อไม่ให้ขามันหนีบเข้ามาจนสุดนะครับอ่ามีแค่นี้ครับที่ตัวนี้ที่แนะนำมาต่อมาเครื่องบนแฮนด์นะครับบนแฮนด์คันนี้ก็ใช้แบบธรรมดาทั่วไปนะครับตุ๊กตาแฮนด์อ้วนแล้วก็แฮนด์ ตัวนี้คือแฮนด์อ้วนกลางนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์ rental นะครับตัวนี้อ่ะฮะก็ตุ๊กตาแฮนด์อยู่เจ็ดร้อยห้าสิบตัวแฮนด์อยู่เก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มาที่ มือเบรกมือคลัตช์นะครับของแต่ง ตัวนี้นะครับสั่งสั่งที่ร้านได้ครับคู่ละพันห้าครับผมอันนี้เราจะใช้เฉดเป็นสีดำเงิน ต่อมาเป็นสวิตช์แฮนด์นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นของเลียนแบบนะครับจากยี่ห้อของถ้าเป็นของแท้ของ Behringer นะครับ Behringer เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงคู่หนึ่งอยู่ประมาณสักสามหมื่นกว่าได้แต่อันนี้เป็นงานธรรมดานะครับตกคู่หนึ่งอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันสี่ ครับ สายขวาเลยเป็นขายเป็นคู่นะครับอันนี้ก็จะมี off run มีแต่เอ้ยโทษทีครับมี off run ตัวนี้จะเป็นกดสตาร์ทอันนี้ปิดเปิดไฟหน้าแล้วก็มีปุ่มหลังด้วยเอาไว้ต่อไฟผ่าหมากนะครับข้างหนึ่งส่วนข้างนี้ เป็นไฟเลี้ยวแต่ ไฟสูงแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นไฟผ่าหมากนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาได้เลยพร้อมกันมาเดี๋ยวดูวิธีการ test ให้ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเปิดไฟสูงไฟต่ำ เดี๋ยวกดเปิดไฟหน้าก่อนโอเค ติดไหม ไฟสูงไฟต่ำนะครับอันนี้แต่ไฟเลี้ยว ซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ข้างหลัง สองปุ่มนี้กดพร้อมกัน เป็นไฟผ่าหมากทั้งคู่นะครับ มา ตัวนี้ก็จะเป็น off run อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สับเลื่อนนี้ครับเป็น off run กดสตาร์ท อ่าตัวนี้ก็จะเป็นใช้ระบบในการใช้งานเป็นแบบนี้ตัวนี้คือปิดเปิดไฟหน้านะครับสามารถปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าได้ คู่หนึ่งราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้คืออุดกระจกนะครับของ Royal Enfield นะครับของเดิมๆอ่าตัวนี้เป็นเป็นของแต่งนะครับเอาไว้ใส่กับชุดประกับเดิมนะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทปลอกแฮนด์ พันสองร้อย ครับเป็นของ Biltwell ประกับเร่งอันนี้เป็นของ Active อันนี้เป็นงานธรรมดาทั่วไปสี่ร้อยกว่าบาทกระจกนะครับอันนี้เป็นกระจกไปแฮนด์แบบพับได้ครับผมคู่หนึ่งอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นครับ อ่าช่วงหน้า ตอนนี้คือมีแค่นี้ มาดูที่สีถังดีกว่า มาต่อกันช่วงกลางช่วงกลางเนี่ยคืองานสีถังนะครับอันนี้ก็ ทำสีใบเนี้ยอยู่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเฉพาะถังอย่างเดียวนะครับราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่า paint แล้วก็ airbrush ค่อนข้างเยอะแล้วก็สีค่อนข้างซับซ้อนกัน นะครับใช้เวลาในการทำนานมาก สักเดือนเดือนกว่าได้นะครับอันนี้กว่าจะออกแบบกว่าจะออกแบบในคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรพวกนี้ให้เบ็ดเสร็จนะครับในการผสมสีเฉดสีอีกนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งที่แบบ จริงนะผมชอบมากเลยนะดูตรงโลโก้ Royal Enfield เนี่ยครับ มันสวยมากเลยครับตรงนี้ที่เขาออกแบบมันได้ match เข้ากับถังมากอ่า สวยไหม แล้วก็ตัวนี้ครับกาดออย กาดออยนะครับของที่สำนักเรานะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทครับส่วนกันแข้งตัวนี้ก็จะเป็นงานของที่ร้านเหมือนกัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทแล้วมีกันล้ม กันล้มนี่เป็นกันล้มล่างนะครับเป็นงานสั่งทำพิเศษสำหรับคนที่จะใส่ท่อยกต้องสั่งพิเศษเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะไม่ตรงกับรถสเปคตัวใส่ท่อปกติทั่วไปนะครับคู่หนึ่งก็อยู่ประมาณ สองพัน บาท ท่อครับตัวนี้เป็นท่อหลงโลเวลนะครับตัวนี้จี๊ดจ๊าด อยู่เหมือนกันเดี๋ยวมีคลิปท่อท้ายคลิปให้ฟัง ว่าหนักแน่นแค่ไหนนะอันนี้แต่ท่อเนี่ยอยู่ราคาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับช่วงนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับช่วงนี้นะครับตัวนี้ คันนี้ทำสีฝาเครื่องฝาเครื่องก็ทำสีใหม่นะครับเป็นสีดำด้านที่เป็นงานค่อนข้าง หยาบกว่าปกติทั่วไป อ่ะฮะทำสีฝาเครื่องอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับประเก็นอยู่ประมาณเจ็ดร้อยถ้าใครจะส่งมาแค่ทำสีฝาเครื่องก็อยู่ที่ค่าแรงอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ก็จบที่ราคาประมาณ สามพันสองร้อย เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ล้อหลังเนี่ยเราก็ใช้ล้อสี่ห้าศูนย์ยางทิมสันเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับต่อมาขาป้ายข้างครับขาป้ายข้างตัวนี้ท่อมันยก เราก็ต้องเปลี่ยนมาไว้ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับตรงที่เอาไว้ใส่สปูลล้อนะครับสามารถปิดเปิดพับได้ตามปกติครับตัวนี้ของเรา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนี่ยครับสามารถ adapt ใส่ข้างบนตรงนี้ก็ได้ใส่ข้างล่างก็ได้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วแต่วิธีในการที่เราจะจัดสรรที่จะใส่เข้าไป แต่มีเอ่ออีกจุดหนึ่งของท่อยกเวลาคุณใส่ท่อยกแล้วพักเท้า เห็นไหมครับจริงๆมันสั้น อันนี้เราต้องต่อมาให้ยาวขึ้น เราจะลองบูท ตัดเชื่อมน็อตใหม่แล้วลองบูทออกมานะครับให้คนหลังนั่งได้ด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้วันนี้ ก็จะมี ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมา เป็นเบาะ เบาะนี้อยู่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัดโครงโครงคันนี้เป็นโครงท้ายแบบ Scrambler นะครับก็คือเป็นยกกระดกตั้งแต่ตรงช่วงนี้ขึ้นมาแต่ไซส์ของรถก็ยังเป็นไซส์ปกติไม่สั้นมากเท่าจุ๊บตัวนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับคันนี้ บังโคลนหลังครับโคลนหลังอยู่ สามพันห้าร้อย บาทครับบังโคลนหลังมีเนียม แล้วไฟท้ายหายไปไหนล่ะ ใช่ไหมครับคันนี้ ไม่มีไฟท้ายไฟท้ายอยู่ตรงไฟเลี้ยวครับ ไฟท้ายอยู่ตรงไฟเลี้ยวนะครับเป็นตัวไฟเลี้ยวเป็นงานก๊อปของลิโซมานะครับตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นไฟเลี้ยวสาม step นะครับอ่าเป็นไฟเลี้ยวสาม step มีไฟท้าย ไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกเอ้ยไม่ใช่ไฟท้าย ไฟเบรกเฮ้ยเรามีไอ้ ไฟท้าย แล้วก็ไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในตัวเดี๋ยวเปิดให้ชมกันนะครับ อันนี้ เห็นยัง เห็นอะไร มึงเห็นอะไร
เห็นไข่
อ๋อ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับไอ้แบบนี้เป็นไฟหรี่นะครับเวลาเปิดเป็นไฟท้ายขึ้นมาธรรมดาธรรมดาปกติอันนี้เป็นไฟเบรกนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเปิดเป็นไฟผ่าหมากผสมเลย อ่ะฮะนี่เวลาเปิด ไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ เวลาเบรกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเปิดคู่กันไป ครับผมอ่า เจ้าตัวนี้อยู่ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับไฟเลี้ยวคู่หลังคู่เดียวนะครับอันนี้เป็นงานก๊อปนะครับ แล้วก็ขาไฟเลี้ยวหลังอยู่คู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิม มา คันนี้เห็นโช้คไหมครับอ่าโช้คคันนี้สีดำอันนี้คือเป็นโช้คเดิมนะครับยังเป็นโช้คเดิมๆฝั่งนี้ดีกว่ามั้งฝั่งนี้เห็นชัดดี อันนี้ยังเป็นโช้คเดิมๆนะครับ เอามาทำชุดข้างในเนี่ยครับเป็นสีดำทั้งหมด อ่าดูดุดันไหมครับสวยนะครับอันนี้เจ้าของคนออกแบบนะครับให้ผมทำต้องยอมรับจริงนะครับว่าสวยครับอ่าก็จะเป็นอีกอีกสไตล์หนึ่งนะครับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของนะครับ โซ่ โซ่ข้างล่างนะครับเป็นโซ่ อี เค ของญี่ปุ่นแท้นะครับราคา สามพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นโซ่ดำหมุดทอง ใส่แล้วบอกได้เลยสวยแน่นอน รับประกันได้ มาต่อกันที่เฮ้ยท่อยกแล้วแล้วเปิดเบาะยังไง ตอนนี้วิธีการเปิดเบาะเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับแต่กล้องมาซูมดูข้างใต้นี่เลยครับ นี่คือจุดเปิดเบาะ เราทำตัวดึงมาไว้อยู่ตรงนี้เลยครับ ดึงปุ๊บ สั่นปั๊บล้อเล่น <laughs> คลิกปุ๊บก็เปิดได้เลยครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับจุดย้ายของท่อยกเราต้องย้ายตัววิธีการเปิดเบาะนะครับมาอยู่ตรงนี้เราจะมาฝังอยู่ที่ตรงนี้ครับมาดูด้านบนได้เลย แล้วก็มาเจาะตรงไฟเบอร์ตรงนี้ใหม่นะครับ เพื่อจะยัดใส่เข้าไปนะครับ จะได้เปิดเบาะได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปถอดท่อหรือว่าอะไรอย่างนี้อีกแล้วอ่า ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ของที่ร้าน ต่อมานะครับ มาดูที่ฝากระเป๋า วนมาด้านนี้ ฝากระเป๋าคันนี้ อันนี้เป็นฝากระเป๋าแต่ง เป็นฝากระเป๋ามิเนียมนะครับ เป็นรูปไข่นะครับ วิธีการจับก็ยังทำอะแดปเตอร์ขาขึ้นมานะครับ เพื่อจับกับมันให้ได้นะครับ อ่า อันนี้เป็นฝากระเป๋ามิเนียมรูปไข่นะครับ อันนี้คู่หนึ่งอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งทำได้พิเศษได้เลยนะครับ ครับผม ตัวนี้เรารับเป็น pre-order น่าจะจบหมดแล้ว วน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  น่าจะจบกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ผม present ให้หมดทั้งคันแล้วนะครับ ใครสนใจยังไง เข้ามาหรือไม่เขา โทษทีครับ ถ้าใครสนใจ อยากรู้สินค้าตัวไหนหรือว่าที่อะไรที่ใส่รถไหมเข้ามาใต้แชทคอมเมนต์ได้นะครับนะฮะกับ Moto Custom ของเราใต้ YouTube ได้ แล้วก็หรือว่าจะทักมาทางเพจร้านก็ได้นะครับอ่ะอันนี้เราฟังเสียงท่อสุดท้ายกันหน่อย ขอเบิ้ลรถนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ดังมากนะครับ ได้อยู่นะครับ เสียงดุดัน สมกับคำที่ว่าเป็น Scrambler ท่อยกนะครับ อันนี้ผมอาจจะเบิ้ลแรงมากไม่ได้นะครับ เพราะเกรงใจสถานที่ด้วยที่อยู่ณที่นี้ด้วยนะครับ มา ยังไงก็รบกวนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามชมรายการ Moto Custom ของเรานะครับ ก็ผมจะหารูปแบบหรือผลงานดีๆมารีวิวให้ทุกท่านอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ